ครับก็ขอสวัสดียามบ่ายนะครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะอากาศครึ้มๆฝนตก หมดคืนเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็เลยมีเวลามาทำคลิปว่างๆคลิปเด็ดๆคลิปดีๆไอเดียดีๆมาแนะนำให้ชาวเกษตรกรมือใหม่หรือทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับผมบางท่านถามว่าเนี่ยครับทุเรียนสาวเนาะเป็นทุเรียนที่ปีที่ห้าเนาะบางท่านก็บอกปีห้าปีน่าจะว่ายี่สิบ สามสิบลูกได้แล้วนะอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าสักสามสิบลูกยี่สิบลูกแล้วก็อันนี้ผมต้องขอแนะนำแจงชี้แจงอย่างนี้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ที่องค์ประกอบนะครับหนึ่งอันดับแรกก็คือดูดูทรงพุ่มนะครับผมทรงทรงพุ่มหรือดูใบเขานะครับผมเหลืออยู่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีลำต้นใหญ่ก็จริงแต่โครงสร้างของใบเพราะอยู่ที่นี่เนาะปัจจัยสำคัญก็คืออยู่บนที่เทือกเขาที่สูงเนาะประจวบกับลมหนาวลมแรงนะครับอาจจะทำให้ใบร่วงใบฉีกขาดใบชำรุดเกิดเชื้อราใบเจออากาศหนาวทำให้ใบเหลืองใบจุดพวกนี้นะครับหลุดร่วงลงนะครับอาจจะเหลือหายบางท่านอาจจะหายไปซีกนึงเหลืออยู่ประมาณสัก ใบเหลือ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับก็ไม่สามารถที่จะเอาไว้เยอะได้นะครับผมเพราะว่าบางทีการกรองอาหารปรุงอาหารก็ปัจจัยสำคัญนะครับผมบางท่านอาจจะไว้เยอะจริงๆก็ทำให้ต้นทรุดโทรมได้นะครับผมคือพูดง่ายๆเนาะถ้าทุเรียนต้นน้อยนะครับผมละใบไม่พอเนี่ยนะครับเอาลูกไว้เยอะครับเขาไม่มีปัญญาหามาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงลูกเขาได้นะครับเขาจะดูดน้ำเลี้ยงในต้นกินนะครับผมและจะทำให้ทุเรียนในกิ่งแห้งตายลงมานะครับผมนั่นอันนี้ปัจจัยสำคัญนะครับผมบางท่านไม่รู้เนาะทุเรียน สามสี่ ปีเอาไว้ยี่สิบกว่าลูกนี่เจ๊งนะครับจบ เพราะพืชหาโครงสร้างเขาไม่พอโครง ทรงพุ่มเขาไม่พอไม่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกเขาสามสิบกว่าลูกหรืออะไรประมาณนี้ครับที่มันดกเกินเกินตัวเขานะครับผมมันจะดูดกินน้ำเลี้ยงในต้นทั้งหมดนะครับผมและจะทำให้ตัดทุเรียนและลูกกิ่งทำให้ถึงแห้งตายลงมาอะไรประมาณนี้ครับก็มาถ่ายถามกันเยอะเนาะอ่ะโอเคทุกอย่างเราก็จะไป โรบนิดนึงเนาะอันนี้อย่างของผมเนี่ยเอาไว้ก็อยู่ประมาณยี่สิบลูกนะครับเต็มที่หรือประมาณสิบห้าลูกอะไรประมาณนี้ครับเราอย่าไปหักโหมครับเอาไว้กินนานๆกินนานๆชัวร์ๆดีกว่านะครับผมเราเพราะว่าปลูกใหม่กว่าจะได้ใช้เวลานานเนาะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปโลภเนาะอ่ะโอเคครับ อันนี้มาให้ดูเนาะความอุดมสมบูรณ์ของดอกของทุกอย่างเนาะครับก้านดอกก้านอะไรยาวนะครับผมอ่ะ อวบสมบูรณ์ยาวนะครับผมดอกใหญ่ดอกโตเนาะ อ่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะ เจ ซี หกสามสาม เราได้มาแบ่งปัน เก็บไอเดียดีๆนะครับผมอ่ะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ท่านใดสนใจก็สามารถติ้งตั้งทักทายมาสอบถามกันหลังไมค์ได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำอ่ะโอเคเนาะสวยสดงดงามประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ เราจะดูความดกอลังการเขานะครับประมาณนี้เลยครับ เป็นยังไงเจอฝนเอ่ยใบร่วงใบหล่นเราทุกอย่างฝนมากเกินดอกไม่ร่วงไม่หล่นหางแย้ไม่ร่วง ทำอย่างไรนะครับสามารถทิ้งตั้งทักทายมาหลังไมค์มาสอบถามก็ได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็ขอจะ ยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะถอยดูให้ดูทรงพุ่มกันเนาะ ไกลๆนะครับผม อ่ะจะประมาณนี้นะครับ อ่ะใบก็จะมี ใบอ่อนแซมกันมาเยอะเลยนะครับผม อ่ะ ด้วยปัจจัยสำคัญเนาะครับเนี่ยกำลังแตกกันเลย เพราะที่นี่จะอุณหภูมิ ที่เย็นนะครับผมอย่างอย่างวันนี้ก็รู้สึกจะเป็น สิบสี่ สิบห้า องศาเนาะเพราะฝนตกหมดคืนแล้วก็อากาศปิดเนาะท้องฟ้าปิดแบบนี้ครับ เขาก็จะอาการไม่ค่อยดีนะก็ ทำใบใหม่กันมาเรื่อยนะครับผมอ่ะ แต่ที่นี่อันนี้ก็คือสบายใจนะครับผมบางทีบางต้น ใบร่วงทั้งหมดเลยครับเหลือแต่ดอก แต่ก็ไม่ไม่น่าวิตกนะครับ เพราะว่าเรามียาขั้วเหนียวเนาะอัดใส่ขั้วดอกไว้เลยนะครับผมแล้วกระชากใบยี่สิบห้าวัน พอใบกลางทุกอย่างดอกบานต่อครับไม่มีอะไรนะครับอ่ะ สำหรับนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ